ปลาไทยมันเอามากินสดได้ด้วยเหรอ คือมันจะไม่คาวใช่ปะ
แต่ไหนๆเพื่อนพี่อังชวนมาแล้วก็ต้องลองกินค่ะ
เข้าไปในร้านตอนแรกก็แอบตะลึงอยู่นะเพราะว่าเขามีสัตว์น้ำต่างๆเลี้ยงตู้อยู่เต็มเลยค่ะ
เพราะว่า ก็ร้านนี้เขาขายเป็นซาชิมิอะน้องวัตถุดิบก็ต้องสดหน่อยแบงก์ก็รับหน้าที่เป็นชาวประมงค่ะจับกุ้งเป็นหนึ่งเมนูถือว่ามีให้เลือกเยอะอยู่นะอยากกินอะไรก็มาเลือกวัตถุดิบที่ตู้นี้ได้เลยค่ะระหว่างที่รออาหารนะคะ
พี่ เม อยาก ค่ะ
หิวมากแต่มีสิ่งหนึ่งที่กินได้เลยในร้านก็คือหมึกช็อตน้องตัวใหญ่มากอะตุบเลยซึ่งหมึกช็อตของที่เนี่ยเป็นร้านเดียวกับร้านดังที่พัทยาคือร้านหมึกหอมเกยตื้นและทุกคนเห็นเรือลำนั้นไหมของที่เขาเสิร์ฟมาด้านบนอะทำมาจากปลาหนึ่งตัวปลาที่ชื่อว่าปลาสลัดเนี้ยในเมนูเขียนว่าเริ่มต้นที่
แล้ว ซึ่ง คือ อ่ะ คือ เป็น อัน
เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อยคิดตามขนาดอะเรามาสี่คนก็เลยเอาเก้าร้อยไปเลยแล้วในส่วนของเนื้อปลาเขาก็จะมาทำเป็นเมนูต่างๆ
เขา แล้ว
ได้หลายเมนูอยู่นะทั้งแบบสดๆแล้วก็ปรุงสุกเขาใช้ปลาตัวหนึ่งที่เราซื้อได้คุ้มค่ามากอะทุกคนใช้ทุกส่วน
ค่ะ แล้ว ใช้ เฮ้ยทำไมเรือมาลำใหญ่จังอะ
ตอนแรกคิดว่าจะมาเป็นเรือแจวแต่ที่ไหนได้ไททานิกเมนูที่เสิร์ฟมาบนเรือก็จะมีเป็นซาชิมิยำยุกมีอิกุระกับแตงกวา
ค่ะ เกะ
top มาให้ด้านบนด้วยอันนี้จะเป็นก้อยปลาดิบในส่วนของหนังเขาก็เอาไปทอดให้ค่ะใครไม่กินปลาดิบก็กินเรือลำนี้ได้นะ
อัน